สวัสดีครับ tanoilanyai channel นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel ของผมนะครับ channel เรื่องเงินนะครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel ในยุคของสถานการณ์แบบนี้นะครับ คนที่ต้องการสินเชื่อนะครับ ผมว่าลองดูตัวนี้ครับนะฮะเขาเชื่อว่ามันเป็นการให้กู้ที่มีดอกค่อนข้างต่ำนะครับหรือถูกมากๆนะครับ เพื่อนๆเข้าไปที่เงินด่วนปลดหนี้ ดอทคอม นะครับ เขามีวิธีการขอสินเชื่อนะครับ ที่แสนง่ายนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ก็คืออาจจะแค่โทรหาเขานะครับ หรือจะทักไลน์ไปนะครับ หรือจะสมัครออนไลน์ก็ได้นะครับ มาทำความเข้าใจกับเงินด่วนปลดหนี้ ดอทคอม นะครับ ตัวนี้นะครับเขาเป็นเงินด่วนออนไลน์นะครับ ซึ่งการันตีนะครับให้กับผู้ที่กู้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะครับ ทุกอาชีพเลยนะครับ สามารถกู้ได้จริงๆนะครับ กู้ได้สูงสุดตามที่คุณต้องการทันทีนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยเขาคิดร้อยละสองบาทนะครับ กู้ได้ทุกอาชีพนะครับ เน้นว่ากู้ได้ทุกอาชีพนะครับ แค่คุณมีเอกสารหรือว่าหลักฐานข้อมูลเนี่ยที่พร้อมอยู่ในมือเนี่ยนะครับ ก็สามารถจะกู้ได้ทันทีเลยนะครับ กู้ได้มากด้วยนะครับ ไม่ได้จำกัดว่าคุณจะอยากกู้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยนะครับ เขาให้คุณได้นะครับ ก่อนที่จะขอกู้นะครับ คุณพิจารณาตัวเองนิดนึงนะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับเขาไม่ต้องการเอกสารอะไรมากมายนะครับ เป็นเอกสารพื้นฐานนะครับ ผมจะแยกแบบนี้ครับ กรณีที่หนึ่งนะครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทนะครับ หรือเป็นข้าราชการนะครับ รวมไปถึงพนักงานประจำนะครับ คุณก็แค่เตรียมเอกสารพื้นฐานนะครับ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนนะครับ แล้วก็ statement ครับ กรณีที่สองนะครับ คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ หรือคุณประกอบอาชีพอิสระนะครับ คุณก็ควรจะมีรูปหน้าร้านนะครับ หรือถ้าใครค้าขายเนี่ยนะครับ มีทะเบียนการค้าแนบมานะครับ ก็จะดีนะฮะ statement นะครับ บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน โอ้โห แค่นี้นะครับ กู้ได้แล้วนะฮะ ส่วนกรณีสุดท้ายนะครับ หากว่าคุณไม่มีเอกสารอะไรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารแสดงรายได้ หรือติดแบล็คลิสต์บูโรเนี่ยนะครับ ยังไงต้องประสานงานกับเจ้าหน้าที่นะครับ แจ้งปัญหาให้เขาทราบก่อนนะครับ การกู้ยืมเงินไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับ ถ้าคุณเดือดร้อนนะครับ ผมมีทางชี้นะครับ จะได้ไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ